วันนี้มาลงขายที่หนองหลวงนะคะ อันนี้ลงในนาก่อนนะคะ มาลงขายกันนะคะ เตรียมอุปกรณ์มาครบค่ะ
มีอะไรมัดไหมเนี่ย มีอะไรมัดไหม
ที่หนองหลวงจ้า อำเภอท่าวุ้ง
มีอะไรมัดยางเรามีไหมเนี่ย
ก่อนมาครบนะคะ จะไปลงแถบนู้นแล้วนะคะ เมื่อกี้ลงตรง ในนาจ้ะ
มีปิงเปล่าวะ
ถนนขาดแล้วนะ น้ำท่วม จะไปลงฝั่งโน้นแล้วค่ะ